เอกกลายเป็นเหมือนพี่ใหญ่ที่ปกป้องชุมชน แต่ก็เป็นที่หวาดกลัวของศัตรู อย่างไรก็ตาม ชีวิตในวงการนักเลงไม่เคยสงบสุข การขยายอิทธิพลของเอกทำให้เขาเริ่มมีศัตรูจากแก๊งอื่นที่ต้องการยึดพื้นที่ในคลองเตย ความขัดแย้งระหว่างแก๊งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดแตกหักในคืนหนึ่งที่เกิดการปะทะครั้งใหญ่ในตรอกแคบๆของชุมชน เอกและลูกน้องต้องสู้สุดชีวิตเพื่อปกป้องพื้นที่ของตัวเอง ในการต่อสู้ครั้งนั้น เอกได้รับบาดเจ็บสาหัส แผลฉกรรจ์ที่หน้าท้องเกือบพรากชีวิตเขาไป แต่ด้วยความแข็งแกร่งและโชคชะตา เขารอดมาได้ ชัยชนะในคืนนั้นทำให้ชื่อของเอกคลองเตยดังกระฉ่อนไปทั่วกรุงเทพ แต่ในใจของเขาเริ่มมีคำถามผุดขึ้น ชีวิตแบบนี้จะพาเขาไปถึงจุดไหน เขาจะต้องสู้ไปจนตายหรือ ชีวิตของเอกเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้พบกับนก หญิงสาวที่ทำงานเป็นอาสาสมัครในชุมชนคลองเตย นกไม่เหมือนคนอื่น เธอไม่กลัวเอกและไม่เคยมองเขาด้วยสายตาที่ตัดสิน เธอกล้าท้าทายให้เขาคิดถึงผลกระทบจากการกระทำของตัวเอง นกเล่าให้เอกฟังถึงเด็กๆในชุมชนที่ใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่า แต่กลับถูกดึงเข้าสู่วงจรของความรุนแรงและความจน เธอถามเอกว่า พี่อยากให้เด็กพวกนี้โตมาเป็นแบบพี่ หรือมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คำพูดของนกเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนความจริงในใจของเอก เขาเริ่มมองเห็นว่าการเป็นพี่ใหญ่ของชุมชนไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาความยากจน หรือความรุนแรงอย่างแท้จริง จากจุดนั้นเอกเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาใช้เงินที่ได้จากธุรกิจใต้ดินไปทำสิ่งดีๆ ให้ชุมชน เช่น สร้างสนามฟุตบอลเล็กๆ เพื่อให้เด็กๆ มีที่เล่นและห่างไกลจากอบายมุข จ้างครูสอนพิเศษให้เด็กยากจน และสนับสนุนให้เด็กๆ ได้เรียนต่อ เขายังเริ่มถอนตัวจากวงการนักเลง ค่อยๆ มอบความรับผิดชอบให้ลูกน้องคนอื่น แต่การออกจากวงจรนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ศัตรูจากแก๊งคู่แข่งยังคงตามล่าเขา และลูกน้องบางคนก็ไม่พอใจที่เห็นหัวหน้าคนเก่ากำลังเปลี่ยนไป